ส้มโอทองดีนะครับ พาชมลูกส้มโอนะครับ ฝั่งนี้มีทั้งลูกเล็กแล้วก็ลูกใหญ่นะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆ อันนี้จะเป็นลูกใหญ่นะครับ ถัดไปมันจะเป็นลูกเล็กๆ ส้มโอทองดีครับ ต้นไม่ใหญ่นะครับ แต่ก็มีลูกให้กินละ หน้าบ้านเลยนะครับ เป็นต้นส้มโอทองดีหน้าบ้านนะครับ แถวๆตรงมานั่งปิ้งย่าง ก็จะมีส้มโอให้ได้ชมนะครับ หน้าบ้านเลยครับ บ้านสวนกาญจนาภรณ์ครับ ถัดกันข้างๆบ้านอีกก็จะเป็นมันเบอรี่นะครับ อันนี้เป็นมันเบอรี่ตุรกีนะครับ ลูกจะใหญ่ยาว ต้นใหญ่ครับ ด้านบนนี้ก็เริ่มมีสีแดงแล้ว เริ่มสุกแล้วนะครับ ลูกยาว1 นิ้วนะครับ ลูกใหญ่ มันเบอรี่ตุรกีนะครับ เวลาเก็บก็ต้องหาบันไดมาปีนนะครับ เพราะต้นมันสูง เสียงนกกระปูดนะครับ บรรยากาศบ้านสวนครับ กระรอกนะครับ มีกระรอกฝูงหนึ่ง